Oh, baby, baby, it's a wild
We've come a long way, you and me.
การเดินทางครั้งสุดท้ายของเอ็ดดี้บร็อกและ Venom ผู้พิทักษ์มหากาฬที่จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนดู วันนี้ POPcultJOR จะพามาเตรียมตัวก่อนไปดู Venom The Last Dance กันครับ Venom The Last Dance ชื่อหนังก็บอกแล้วครับว่านี่เป็นการเต้นรำครั้งสุดท้าย เพราะนี่คือภาคจบของ Venom ที่ดำเนินมาถึง เจ็ด ปีด้วยกันของทอมฮาร์ดี้ที่รับบทเป็นเอ็ดดี้บร็อกผู้ถือครองเจ้าปรสิตศัตรูตัวฉกาจและเพื่อนไม่สนิทของสไปเดอร์แมนที่ตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้เจอกันสักที เพราะความซับซ้อนในเรื่องของสัญญาข้อตกลงกับจักรวาล เอ็ม ซี ยู
That guy.
ในทุกๆไตรภาคของหนังซูเปอร์ฮีโร่อาจจะมีการเปลี่ยนมือเขียนบทบ้าง หรือว่าใช้คนเดิมไปจนจบไตรภาคเลยก็มีครับ ซึ่ง Venom เนี่ยเป็นแบบหลัง เพราะว่าคุณเคลลี่มาเซล ผู้กำกับในภาคนี้คือหนึ่งคนในทีมเขียนเนื้อเรื่อง Venom ตั้งแต่ภาคแรก แล้วครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหน เพราะว่าเธอเนี่ยจะขึ้นแท่นมาเป็นผู้กำกับในการกำกับภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิตของเธอเองด้วย
Good.
แน่นอนว่าเธอเป็นคนที่สร้างบุคลิกของเอ็ดดี้บร็อกและ Venom ในฉบับภาพยนตร์ แต่เธอเปิดเผยว่าถึงแม้เธอจะเป็นคนเขียนบท แต่ Venom ฉบับหนัง ทอมฮาร์ดี้มีส่วนร่วมมากๆ ในการสร้างเคมีของเอ็ดดี้กับ Venom ให้เข้าขากัน เหมือนเป็นภาพยนตร์คู่หูตำรวจแบบสมัยก่อน
Let's eat his brains.
No! You do not touch him. He is my friend. What's wrong with you?
ย้อนไปใน Venom ภาคแรกในปี สองพันสิบแปด ทอมฮาร์ดี้นอกจากจะแสดงเองแล้วในบทบาทของเอ็ดดี้บร็อกเสียงพากย์ Venom ก็เป็นเขาเองนี่แหละครับ ที่เป็นคนให้เสียง และในการค้นหาโทนเสียงที่ใช่ของ Venom เขาได้พัฒนาและทดลองการพูดสร้างบุคลิกหลากหลายรูปแบบ เพื่อค้นหาว่าเสียงแบบไหนมันเหมาะกับการสื่อสารกวนๆ และเสริมให้การแซะเหน็บแนมระหว่างสองตัวละครออกมาดีที่สุด ซึ่งเขาพบว่าเสียงที่เขาใช้ไว้คุยกับสุนัขที่บ้านเนี่ยแหละ เป็นเสียงของ Venom ที่ใช่ที่สุด
Because I, I use that voice for my dog when I'm doing impressions of my dog talking uh, to me.
To you.
Yeah.
และมันก็เป็นส่วนดีที่นักวิจารณ์และผู้ชมต่างชื่นชอบในหนังของ Venom ครับ
What the hell are you?
I am Venom, and you are mine.
ไม่เพียงแค่นั้น คุณเคลลี่กับทอมเนี่ยจะช่วยกันด้นสดระหว่างการถ่ายทำด้วยกันตลอด เพราะว่าทอมฮาร์ดี้จะใส่หูฟังระหว่างเล่นฉากสนทนากับ Venom และคุณเคลลี่เองนี่แหละครับ จะคอยพูดบท Venom ใส่หูทอม เพื่อให้เขานั้นได้แสดงโต้ตอบตามบท แต่ในบางครั้งเนี่ย เมื่อคุณเคลลี่นึกอะไรออก จะพูดนอกบท แล้วทอมก็จะตอบกลับแบบด้นสด ซึ่งบางครั้งมันตลกและดีกว่าบทที่เขียนขึ้นมาซะอีก ฉะนั้นวางใจได้เลยว่าความกวนตลกปนฮาที่มีมาตั้งแต่สองภาคแรกจะยังคงอยู่ในภาค The Last Dance อย่างแน่นอน
Why do you keep knocking people out? What is wrong with you?
ตอนที่เคลลี่รู้ว่าเธอนั้นจะได้กำกับภาพยนตร์ปิดท้าย Venom เธอบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าการทำงานกับทอมฮาร์ดี้เนี่ยมันสนุกจริงๆครับ ในการสร้าง Venom Let There Be Carnage ก็คือภาคที่ สอง ของแฟรนไชส์นี้ ทั้งคู่ก็เป็นคนที่ร่วมเขียนบทด้วยกัน และในภาคที่ สาม พวกเขาก็ตกลงกันว่าจะต้องปิดฉาก Venom ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด ในภาคสุดท้าย พวกเขาจึงเปิดรับความเห็นของแฟนๆ ว่าอยากจะให้ Venom ไปในทิศทางไหน รวมถึงเนื้อหาในการ์ตูนช่วงไหนที่แฟนๆ อยากให้มาใส่ในภาคสุดท้าย โดยที่จะต้องคำนึงถึงหัวใจสำคัญหลักของเนื้อเรื่อง ที่จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่าง Venom กับเอ็ดดี้เพื่อให้หนังนั้นจบลงแบบสะเทือนอารมณ์ซึ้งกินใจ
I love you too!
ซึ่งในภาคนี้เราจะได้เห็นความเติบโตของเอ็ดดี้ที่ต่างออกไปจากในทุกภาค เพราะว่าในภาคแรกเขาเป็นชายที่สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง โกหกเก่ง จนทำให้เขานั้นต้องสูญเสียคู่หมั้นและอาชีพการงาน ซึ่งการได้ Venom มาสิงสู่ในร่าง ก็ยิ่งทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างที่รักไปหมด
I'm out of control. What?
ต่างกับ Venom ที่ไม่เคยโตขึ้นเลย เจ้าปรสิตต่างดาวนี้ทำแต่ความต้องการของตัวเอง ซึ่งเอ็ดดี้ที่มีความคิดโตขึ้น จะคอยฉุดรั้งความสุขของ Venom เสมอ แต่ว่าเราอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของ Venom ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างดาว เริ่มเข้าใจเอ็ดดี้มากขึ้น และก็เกิดสายสัมพันธ์พิเศษที่ทั้งคู่นั้นต่างไม่อยากพรากไปจากกัน
I will. I love you.
การเขียนโครงเรื่อง Venom The Last Dance ใช้เวลาร่างบทราวๆหนึ่งสัปดาห์เต็ม ซึ่งเคลลี่กับทอมจะหมกตัวอยู่ในโรงแรมที่ลอนดอน เพื่อช่วยกันคิดเนื้อหาจนเสร็จสิ้นครับ และโชคดีจริงๆ สตูดิโออย่าง Sony Pictures ก็ไม่ได้คัดค้านวิสัยทัศน์ที่ทั้งคู่อยากจะถ่ายทอดออกมาในภาคนี้เลย การเปลี่ยนแปลงของภาคนี้คือจะเล่าเรื่องเป็นหนังแบบ road trip เปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ตามเหตุการณ์ต่างๆซึ่งมันจะแตกต่างจากสองภาคแรกที่เนื้อหานั้นจะดำเนินอยู่แค่ในเมืองซานฟรานซิสโกเท่านั้น Venom The Last Dance เริ่มต้นจากตอนจบของภาคที่แล้ว ที่เอ็ดดี้และ Venom ร่วมมือกันจัดการคลีตัสคาซาดี้หรือว่าคาเนตซิมบิโอตสุดร้ายกาจลงได้ การเผชิญหน้าครั้งนั้นได้ถูกถ่ายทอดสดออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกทำให้เอ็ดดี้กับ Venom ถูกเปิดเผยตัวตนครับ องค์กรลับที่ศึกษาซิมบิโอตจึงต้องทำการออกตามล่าเขา และยังไม่พอ ดันมีเอเลี่ยนสายพันธุ์ร้ายกาจอย่างซีโนเฟตถูกส่งมายังโลกเพื่อไล่ล่าทั้งคู่อีก โดยในช่วงเริ่มต้นการถ่ายทำเนี่ยพวกเขาได้เก็บงำเนื้อหาไว้เป็นความลับว่าเกี่ยวกับอะไร และผู้ร้ายหลักในเรื่องคือใครกันแน่ เพราะว่ามีการคัดเลือกนักแสดงสมทบใหม่ในภาคนี้อยู่หลายคนครับ แต่ปกปิดชื่อตัวละครที่พวกเขารับบท จนกระทั่งในตัวอย่างล่าสุดก็ได้เผยว่าตัวร้ายหลักในภาคนี้ก็คือ Knull ตัวละครเทพเจ้าของซิมบิโอตทำให้เรารู้ได้เลยว่าวัตถุดิบของภาคนี้จะหยิบยืมมาจากช่วง King in Black ที่แต่งโดยดอนนี่เคสครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเนื้อหา Venom สมัยใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของ Venom ที่ส่งผลกระทบต่อตำนานจักรวาลของมาเวลอีกด้วย นาวไม่ใช่ตัวละครคลาสสิกของมาเวลนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้เพิ่งถูกเขียนขึ้นปีเดียวกับที่หนัง Venom ภาคแรกฉาย ก็คือปี สองพันสิบแปด พื้นหลังของตัวละครนาวเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาลมาเวล เขาถือกำเนิดในความมืดที่มีมาก่อนการสร้างจักรวาล ก่อนการมาถึงของเซเลเชียน และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นาวได้ใช้พลังวอยแห่งความมืด สร้างดาบที่เรียกว่า All Black the Necrosword ซึ่งเป็นดาบที่สามารถทำลายเทพเจ้าได้ เนื้อเรื่องของนาวนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อพวกเซเลเชียนมาสร้างดวงดาว และชีวิตภายในจักรวาลครับ สร้างความแค้นให้นาวก่อสงครามกับพวกเซเลเชียน แต่เขากลับถูกขับไล่กลับไปสู่ความมืด แต่ก็ไม่ละทิ้งความตั้งใจที่จะทำลายทุกสิ่งที่เป็นแสงสว่างและสิ่งมีชีวิตให้ออกไปจากจักรวาลได้ ซึ่งนั่นเองทำให้เขาได้สร้างพวกซิมบิโอต สิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมและทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นาวได้ทำการขยายอิทธิพลของเขาด้วยการส่งกองทัพซิมบิโอตไปครอบครองสิ่งมีชีวิตต่างๆทั่วทั้งจักรวาล อย่างไรก็ตามครับ ซิมบิโอตเหล่านี้ได้ตัดสินใจที่จะต่อต้านและกักขังนาวในดวงดาวที่สร้างพวกเขาขึ้นมา นั่นก็คือดาวที่ชื่อว่าคลินทา เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี ความมืดของนาวได้ค่อยๆถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และกลับมาเป็นภัยคุกคามสำคัญในเหตุการณ์ King in Black ที่เขาพยายามจะทำลายโลกและจักรวาลทั้งหมด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจบลงเมื่อเอ็ดดี้บร็อกสามารถเอาชนะและทำลายนาวลงได้ เอ็ดดี้จึงกลายเป็น King in Black คนใหม่มาแทนนาว นาวฉบับภาพยนตร์จะให้เสียงโดยแอนดี้เซอร์คิสไม่ใช่ใครอื่นใดครับ นักแสดงในบทบาทกอลัมและผู้กำกับ Venom Let There Be Carnage นอกจากนี้เนื้อเรื่องจะสมทบด้วยซิเวเทล เอ จี โอ โฟร์ นักแสดงตัวร้ายจากภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange จะมารับบทเป็นนายทหารเร็กซ์ สตริกแลนด์จากองค์กรลับที่ออกตามล่า Venom ตัวละครนี้ก็เพิ่งถูกสร้างในช่วง King in Black ด้วยเหมือนกัน รวมถึง Juno Temple นักแสดงสาวที่เคยรับบทบาทในหนังซูเปอร์ฮีโร่มาก่อน อย่าง The Dark Knight Rises จะมารับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์เท็ดดี้เพนที่ช่วยตามล่า Venom ในการสร้าง Venom ในภาคนี้เนื้อเรื่องจะเน้นไปที่ด้านอารมณ์ครับ คุณจอห์นมอฟเฟตหัวหน้าฝ่าย Visual Effect จึงต้องทำงานร่วมกับทอมฮาร์ดี้อย่างใกล้ชิด เพื่อศึกษาวิธีการแสดงของเขา และก็นำไปปรับปรุง ซี จี ของ Venom ให้มีอารมณ์ร่วมไปกับทอมฮาร์ดี้ให้ได้มากที่สุด ความสนุกอย่างหนึ่งของทีม ซี จี คือการที่เนื้อหานั้นจะมีการที่ซิมบิโอตไปเข้าสิงพวกสัตว์ต่างๆ อย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างก็คือม้าและกบ ทีมงานสนุกกับการหามุมตลกๆจากกิมมิคตรงนี้ได้ครับ และในเรื่องนี้ยังมีสัตว์อื่นๆที่ทุกคนจะต้องไปลุ้นกันว่าจะมีตัวอะไรอีกนะครับ ที่โดน Venom ยึดเข้าสิงร่าง Venom The Last Dance เป็นภาคสุดท้ายครับ ประสบการณ์ในการชมจึงต้องสำคัญที่สุด เพราะว่าภาคนี้นั้นได้ถูกถ่ายทำโดยกล้อง Arri Alexa แอล เอฟ Model ที่ถูกการันตีว่าเป็น IMAX Certified Digital Cameras กล้องที่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลก ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส เหมาะสำหรับการชมในโรงภาพยนตร์ IMAX อย่างแท้จริง และก็ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีฉากขยายความกว้างเต็มจอถึง สี่สิบ นาทีด้วยกัน สำหรับคอหนังภาพยนตร์ที่อยากจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ยังไงก็อย่าลืมไปปิดไตรภาค Venom ในระบบ IMAX with Laser ในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Group นะครับ ถึงแม้ภาคนี้จะเป็นภาคจบของ Venom แต่ไม่ได้แปลว่าการเดินทางของเขาจะสิ้นสุดนะครับ และแฟนๆต่างรู้สึกว่าหนัง Venom มีตั้งสามภาคจะไม่ให้เขาได้เจอสไปเดอร์แมนเลยสักภาคหรือยังไง ทั้งๆที่ต้นกำเนิดของ Venom ก็มาจากสไปเดอร์แมน ซึ่งทอมฮาร์ดี้ก็ยอมรับว่าเขาอยากจะสู้กับสไปเดอร์แมนจริงๆนะ
I would love to fight Spider-Man. I, w- I would like to fight him now.
แต่หน้าที่ของเขาในตอนนี้คือการสร้างหนัง Venom ถึงแม้ว่านี่จะเป็นภาคสุดท้ายก็จริง แต่ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะให้ Venom ได้มาเจอกับสไปเดอร์แมนในฉบับภาพยนตร์หรอก ผู้กำกับเคลลี่มาเซลก็ยังเสริมว่า ภาพยนตร์ภาคสุดท้ายจะมี Easter egg ที่บอกใบ้ถึงการปรากฏตัวของซิมบิโอตอื่นๆในอนาคต แม้ว่าภาคนี้จะเป็นการปิดฉากการเดินทางของเอ็ดดี้ แต่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายของซิมบิโอตในจักรวาลมาเวลที่สามารถนำไปต่อยอดได้ครับและการเปิดตัวของเนาซึ่งเป็นผู้สร้างซิมบิโอตและเป็นเทพเจ้าแห่งความมืดอันทรงพลังก็ไม่ควรที่จะปรากฏในภาพยนตร์เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้น โดยหลังจาก Venom The Last Dance ก็ยังเปิดโอกาสให้เนานั้นมีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์หรือเรื่องราวอื่นๆต่อไปในจักรวาล สไปเดอร์แมนของโซนี่อีก และไม่แน่ว่าความอันตรายของเขาอาจจะทำให้ Venom ต้องร่วมมือกับ สไปเดอร์แมนเพื่อมาช่วยกันปราบเนาก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับคลิปอัปเดตได้ทันทีของทาง Major Group ครับ วันนี้ผมคุณโจกูโจลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของ Pop Culture ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ